ส่วนทางสบทก.นะคะก็ได้มีการขอให้ทางกัมพูชานั้นร่วมมือกับไทยในการเปิดด่านส่งออกสินค้าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบการค้าระหว่างภูมิภาคค่ะ นางมารตี นาลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงผลการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ถึงสถานการณ์ภาพรวมนะคะในจุดผ่านแดนทุกแห่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยฝ่ายไทยยังคงความเข้มงวดควบคุมบริเวณจุดผ่านแดนต่างๆเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่โดยยืนยันนะคะว่าไม่ได้ปิดด่านแต่เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยอนุโลมการผ่านแดนสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นตามหลักมนุษยธรรมอย่างต่อเนื่องพร้อมกับย้ำในข้อเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาประสานเวลาการเปิดปิดด่านกับฝ่ายไทยลดผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศหากฝ่ายกัมพูชานั้นมีความจริงใจที่จะจัดการกับเรื่องดังกล่าวตามที่ได้มีการประกาศไว้ก็ถือเป็นสัญญาณในเชิงบวกค่ะ โดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ออกคำสั่งเรื่องมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อภาคเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศพิจารณาผ่อนผันให้ยานพาหนะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการดังกล่าวสามารถเดินทางเข้าออกผ่านด่านชายแดนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดได้ โดยจะพิจารณาเป็นกรณีไปตามการประสานงานจากฝ่ายกัมพูชา การผ่อนผันในครั้งนี้ยังครอบคลุมถึงกรณีที่เคยได้รับการผ่อนผันมาก่อนหน้านี้เพื่อให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องและไม่เกิดอุปสรรคต่อการบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนภายใต้ห้วงเวลาเปิดปิดด่านเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และผู้ประกอบการฝ่ายไทยจะต้องเป็นผู้ประสานงานกับผู้ประกอบการฝ่ายกัมพูชาด้วยตนเองมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดออกหนังสือคำสั่งลงนามเน้นย้ำว่าการผ่อนปรนครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการค้าและการลงทุนโดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความมั่นคงชายแดนและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจผู้ประกอบการที่ประสงค์จะใช้ประโยชน์จากมาตรการนี้ควรประสานงานกับคู่ค้าฝั่งกัมพูชาเพื่อให้การขนส่งนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด มาตรการใหม่นี้คาดว่าจะช่วยฟื้นฟูบรรยากาศการค้าชายแดนให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสร้างโอกาสในการขยายตัวทางเศรษฐกิจและส่งเสริมความร่วมมือด้านต่างๆระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันนะคะกับทางด้านจังหวัดสระแก้วค่ะกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ได้มีมติผ่อนปรนให้สามารถใช้จุดผ่านแดนได้เพิ่มเติมเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานการค้าการลงทุนและกิจกรรมเศรษฐกิจของผู้ประกอบการ โดยจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาหนองเอี่ยนสตึงบทอำเภออรัญญประเทศเปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอนุญาตให้รถบรรทุกสินค้าเข้าออกได้ไม่เกิน 40 คันต่อวันเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเดิม จุดผ่อนปรนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดเปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาให้รถบรรทุกสินค้าเข้าออกไม่เกิน 40 คันต่อวันเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเดิมและจุดผ่อนปรนบ้านหนองเสม็ดอำเภออรัญญประเทศเปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาให้รถบรรทุกสินค้าเข้าออกไม่เกิน 40 คันต่อวันเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเดิม จุดผ่อนปรนบ้านหนองปรืออำเภออรัญญประเทศเปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยทั้งนี้ค่ะมีผลตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม